สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันแบบเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดอทมีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้นะ จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีครีมค่ะ สามสีนี้จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์นะคะทำให้คุณดูอ่อนโยน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการติดต่อต่างๆเนี่ยก็จะสำลิดผลได้อย่างดีเลย ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจะได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างส่วนสีเทาสีน้ำเงินสีม่วงค่ะ อันนี้จะทำให้การเงินเราคล่องตัวนะคะ แล้วยังเป็นสีที่สามารถที่จะเสริมในเรื่องของโชคลาภให้คุณได้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของเครื่องประดับนำโชคค่ะ วันนี้จะเป็นทองคำนะคะ หรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้ เพชรหรือพลอยสีขาวนะคะ เรียกว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความเป็นมงคลต่างๆมาให้กับเราเลยทีเดียว คนที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีงานติดขัดมีปัญหา หรือเราต้องการที่จะได้งานใหญ่นะคะ ให้ไปสักการะขอพรกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ หรือพระแม่ธรณีนะคะ เพราะว่าสองพระองค์เนี่ยจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมดวงในเรื่องของการงานได้อย่างดีเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของโชคลาภกับการเงินเนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าให้ไปสักการะขอพรกับหลวงพ่อปากแดงหรือพระแม่รัศมีนะคะ ซึ่งสองพระองค์นี้ก็เช่นกันนะคะ ท่านเนี่ยจะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนธันวาคมนะคะ หรืออาจจะเกิดวันนี้ก็ดีเนี่ย ถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเรานะคะ อาจารย์ลักษณ์แนะนิดนึงค่ะว่าให้ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อที่ดินถวายวัดนะคะ หรือการสมทบทุนสร้างถาวรวัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาลาก็ดีเป็นโบสถ์ก็ดีนะคะ อันนี้จะเป็นอานิสงส์ที่ทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ข้อสำคัญนะ จะมีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปจนถึงเป้าหมายของคุณได้เลยทีเดียวแต่ว่าในเรื่องของอาหารค่ะที่จะใส่บาตรหรือจะทำบุญก็ดีนะคะ ขอให้เป็นประเภทข้าวต้มเครื่องนะคะ เช่นข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่ข้าวต้มปลาหรือเป็นโจ๊กก็ได้ค่ะ เพราะสิ่งนี้ค่ะ จะเป็นเคล็ดนะคะ ให้เราทำอะไรเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการก็แล้วแต่หรือการเงินก็แล้วแต่จะมีการคล่องไม้คล่องมือหยิบจับอะไรก็จะได้รับความสะดวกสบายด้วยเช่นกัน มาถึงการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะ จะเป็นเลขเจ็ด เลขหก เลขแปด เลขศูนย์ เลขห้า เลขเก้า เน้นไว้ที่เลขเจ็ดกับเลขหกค่ะ สำหรับชุดจับคู่นะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สอง หก สาม หก แล้วก็ สี่ หก ส่วนในรอบเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้า เลขเจ็ด เลขศูนย์เลขสี่ เลขแปด เลขสอง เน้นไว้ที่เลขเก้ากับเลขเจ็ด สำหรับชุดจับคู่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ หก เจ็ด มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้าเลขสองเลขหนึ่งเลขสามเลขศูนย์เลขแปดเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขสองนะคะสำหรับชุดจับคู่นะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด สี่สอง ห้าสอง หกสอง แล้วก็เจ็ดสองนะคะอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพุธที่แปดธันวาคมเลยทีเดียวอย่าลืมนะคะอาจารย์รักษ์จะเน้นอยู่เสมอๆนะว่าให้หมั่นทำบุญให้หมั่นให้ทานนะคะเพราะตรงนี้จะเป็นอานิสงส์อัตโนมัติให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะมีการเงินสะพัดคล่องมือนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตข้อสำคัญจะเป็นการต่อโชคต่อลาภให้กับทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี บี ดอท มี นะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ